ทุกชีวิตเกิดมาเพื่ออะไร สวัสดีครับ วันนี้ผมมาจั่วหัวว่าทุกชีวิตเกิดมาเพื่ออะไร ผมเชื่อว่าถ้าตั้งคำถามแบบนี้หลายคนไม่เคยคิด หลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าตัวเองเกิดมาเพื่ออะไรนะครับ รวมทั้งตัวผมด้วยนะครับ ชีวิตเกิดมาเพื่ออะไรนะครับ ถ้าพูดในแง่ของอภิธรรมก็บอกว่า ชีวิตเกิดมาเพื่อสองอย่าง หนึ่ง เพื่อเสวยกรรมเก่า สอง เพื่อสร้างกรรมใหม่นะครับ คำว่ากรรมคือการกระทำนะครับ เป็นคำกลางๆ แบ่งได้เป็นกรรมดีและกรรมไม่ดีนะครับ ไม่ว่าจะกรรมดีหรือกรรมไม่ดีนะครับ เมื่อเกิดได้จาก3ทางเท่านั้น คือความคิด คำพูดและการกระทำนะครับ แล้วเมื่อเกิดขึ้นแล้วไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปแก้ไขได้ ดังนั้นนะครับ ถ้าใครที่เคยคิดที่จะไปแก้กรรม ใครที่เคยจะนู่นนี่นั่น นั่นหมายความว่าคุณกำลังสร้างกรรมใหม่นะครับ การที่คิดจะไปแก้กรรมเก่านั้นมันแก้ไม่ได้นะครับ เพราะมันเกิดขึ้นแล้วนะครับ เกิดขึ้นแล้ว ไม่ว่ากรรมนั้นจะเป็นกรรมดีหรือกรรมไม่ดี มันเกิดขึ้นแล้วนะครับ ถ้าเราพยายามที่จะไปแก้ไข นั่นหมายความว่าเราก็คือกำลังจะสร้างกรรมใหม่นั่นเองนะครับ เราไม่พูดลึก เพราะผมไม่ได้เรียนพระมานะครับ เราพูดกันสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ เรามาพูดตามภาษาบ้านๆที่พวกเราฟังแล้วเข้าใจดีกว่านะครับ สมัยที่ผมยังเด็กผมก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาทำอะไรนะครับ แล้วทำไมต้องเกิดมานะครับ เกิดมาแล้วก็เห็นคนอื่น เด็กคนอื่นเขาก็เล่นกันสนุกสนาน เราก็เล่นตามเขานะครับ ตามประสาเด็กนะครับ ถึงเวลาเรียนเราก็เรียนเหมือนเขา นะครับ เท่านั้นเอง นะครับ เลิกเรียนก็มากลับบ้านสนุกสนาน ตามประสาเด็กนะครับ แต่พอ ถึงช่วง เรียนใกล้จะจบ ชั้นประถมปีที่ 4 ซึ่งรุ่นผม เรียนจบภาคบังคับครั้งสุดท้าย รุ่นสุดท้ายของการเรียนภาคบังคับชั้นป.4 นะครับ ก็ เริ่มคิดอยากจะเรียน มากขึ้น นะครับ ตอนนั้นที่อยากจะเรียนไม่ใช่อะไร แค่อยากจะเรียนภาษาอังกฤษ แค่อยากรู้ A B C D อยากจะท่อง A ถึง Z เท่านั้นเอง นะครับ ความคิดตอนนั้นแค่นั้นไม่ได้คิดอะไรมาก คิดแค่นั้นจริงๆ เพียงแต่ว่า แค่จะเรียนถึงป.4 ป.6 นะครับ เพราะผมจบป.4 เป็นภาคบังคับรุ่นสุดท้ายนะครับ จะเรียนป.6 ก็ต้องไปเรียนที่หมู่บ้านอื่นที่เขามีโรงเรียนที่ใหญ่กว่านะครับ แต่การจะไปเรียนที่อื่นที่โรงเรียนอื่น สมัยนั้นก็ต้องมีรถจักรยาน นะครับ ต้องมีรถจักรยานถึงจะไปเรียนได้ นะครับ ถึงจะปั่นจักรยานจากบ้านเราไปเรียนที่หมู่บ้านอื่นนะครับ สมัยนั้นเอง พ่อ นะครับ พ่อหมายถึงพ่อผม ก็ไม่อยากให้เรียน อยากให้ผมเลี้ยงควาย แล้วก็บอกว่า เรียนทำไม เรียนไปแล้วก็ไปเป็นขี้ข้าเขา สู้เรามาทำนาของเราเอง เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ ทำสิ่งที่เรามีให้ดีขึ้นดีกว่า นะครับ ผมพอพ่อพูดอย่างนั้นนะผมก็รู้สึกเสียใจมาก เสียใจแล้วก็ รู้สึกน้อยใจพ่อว่าทำไมแค่อยากเรียนป.6 เท่านั้นเองทำไมพ่อถึงไม่ให้เรียน มันจะ เสียเวลาอะไรมากมายนะครับ แต่ผมลืมไปว่าการไปเรียนที่อื่น ตอนนั้นยังเด็ก การไปเรียนที่อื่น มันต้องมีจักรยานนะครับ การมีจักรยานนั้น ราคาก็ค่อนข้างแพงซึ่งพ่อผมก็ไม่มีเงินที่จะซื้อหรอก แล้วการที่จะซื้อจักรยานในรุ่นผมสมัยนั้นมันก็ไม่ได้ซื้อกันง่ายๆนะครับมันต้องไปซื้อที่ตัวเมืองนะครับ การที่จะไปซื้อที่ตัวเมืองนั้น โอ้เป็นเรื่องที่ยุ่งยากมากนะครับเพราะถนนหนทางมันไม่ได้ง่ายไม่ได้สะดวกสบายเหมือนทุกวันนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยรุ่นผมสมัยนั้นถ้าใครมีรถจักรยานเนี่ยถือว่า เป็นคนรวยนะ ครั้นเมื่อ เรียนจบป.4 นะครับแล้วไม่ได้ไปเรียนนะครับก็ตัวเองก็เริ่มมีความ คิดว่า เอ๊ะเราต้องไปหางานทำแล้วนะครับคือเพื่อนหลายคนที่ไม่ได้เรียนเขาก็ไปทำงานอยู่กรุงเทพบ้าง ไปทำงานอยู่ ตามอู่บ้าง นะครับไปเรียนไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดบ้าง แต่พ่อแม่ผมไม่ให้ไป ไม่ให้ผมไปไหนให้ผมเลี้ยงควายอยู่นั่นแหละ นะครับ เลี้ยงควายก็เลี้ยงอยู่ตามท้องไร่ท้องนา นะครับมันก็ไม่ได้ยุ่งยากหรอกเพียงแต่ว่า เราในตอนนั้น นะครับเราก็พ่อแม่ห้ามอะไรเราก็ดื้อนะครับ ยิ่งห้ามเราก็ยิ่งยุนะครับยิ่งอยากรู้นะครับ ก็ได้ไปทำงานที่ ตามดงนะครับ ก็คือไปถากหญ้าถางหญ้า แล้วก็ ไป ปลูกอ้อยปลูกมัน ทำทุกอย่างที่งานดงนะครับเขาเรียกว่างานดงนะครับ เพื่อนๆเขาทำงานได้วันละ25 บาท แต่ผมได้วันละ10 บาท เพราะ เฒ่าแก่บอกว่า ผมเป็นคนตัวเล็กนะครับเอาไปแค่10 บาทก็พอนะครับ เอา10 บาทก็10 บาทนะครับผมก็ทำงาน ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ เดือนหรือ2 เดือนนี่แหละ นะครับ จนกระทั่งเก็บเงินได้300 บาท ผมดีใจมากเลย นะครับ300 บาทพอกลับบ้านนี่ผมรีบไปร้านก๋วยเตี๋ยว นะครับไปกินก๋วยเตี๋ยว ชามหนึ่งสมัยนั้น3 บาท อู้อร่อยมากนะครับใครได้กินก๋วยเตี๋ยวนี่ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ ขณะเดียวกันผมหลังจากที่ทำงานกลับมาผมก็ ซื้อกระเป๋า เสื้อผ้าเป็นกระเป๋าสะพายนะครับกระเป๋าเสื้อผ้าคือเตรียมที่จะ ห่อเสื้อผ้า คือในใจเนี่ยคิดวางแผนไว้ว่า จะเก็บเสื้อผ้าไปทำงาน ที่กรุงเทพ นะครับเพราะมีค่ารถแล้ว ก่อนหน้านั้นเคยขอเงินพ่อแม่ไปทำงานที่กรุงเทพแต่พ่อแม่ไม่ให้เงินนะครับ แต่พ่อแม่บอกว่า ไม่อยากให้ไป นะครับ ผมเพิ่งมาเข้าใจเพิ่งมารู้ตอนหลังว่าที่จริงแล้ว พ่อแม่ไม่มีเงินต่างหากแต่พ่อแม่ เลี่ยงไปใช้คำพูดอื่นแทน นะครับ ทำให้ผมรู้สึกไม่ดีต่อพ่อแม่ในตอนนั้นนะครับกว่าผมจะเข้าใจก็ต่อเมื่อ ออกมาสู่โลกภายนอก นะครับ ออกมาสู่สังคมภายนอก นะครับแล้วก็คิดย้อนกลับไปผมถึงได้รู้และเข้าใจว่าอ๋อแท้ที่จริงแล้ว ที่พ่อแม่ ไม่มีเงินให้ไม่ใช่อะไรหรอก คือพ่อแม่ไม่มี ที่พ่อแม่ไม่ให้ไปไม่ใช่อะไรหรอกพ่อแม่ไม่มีเงินนะครับในสมัยนั้นก็คือ ไม่ได้ยึดเงินเป็น เรียกอะไรไม่ได้ยึดเงินเป็นหลัก เวลาทำนาก็เก็บข้าวใส่ยุ้ง แล้วก็เอาข้าวเหล่านั้น มาไว้กิน ตลอดทั้งปีสีกินทีละน้อยตำกินทีละหน่อยนะครับที่สมัยโบราณเขาเรียกว่า ตำข้าวสารกรอกหม้อนะครับนั่นแหละคือความหมายของคนโบราณนะครับ ผม เมื่อทำงานเสร็จแล้วมีค่ารถแล้วนะครับได้มาทำงานนะครับมุ่งหน้ามาทำงานที่กรุงเทพ มาก็ไม่มีงานรองรับหรอก ไปแบบไม่มีจุดหมายปลายทางนะครับ ไปแบบไม่มีจุดหมายปลายทางตอนนั้นไปกับเพื่อน3คน <coughs> นะครับรวม3คนนี้คือรวมทั้งผม ก็มีผมมีเพื่อนอีกคนหนึ่งแล้วก็ เพื่อนอีกคนหนึ่งก็ปัจจุบันก็เป็น ท่านก็ เรียนจบ ปริญญา9แล้ว แล้วก็เป็นเจ้าอาวาสอยู่ในบ้านขามเรานั่นแหละนะครับ นั่นคือ คนที่ ผมไปทำงานด้วยในสมัยนั้นนะครับ ผมไม่ได้เอ่ยชื่อท่านนะครับแต่พูดแค่นี้พวกเราก็คงจะเข้าใจว่าอ๋อ เจ้าอาวาสคนปัจจุบันนะครับ เป็นใครนะครับก็นั่นแหละครับคือตอนนั้นผมก็ไปด้วยกันนะครับ ไปทำงานที่กรุงเทพไปก็ไม่มีงาน อยู่ข้างหน้าหรอกนะครับไปหางานเอาข้างหน้านะครับ พอไปถึงก็ ไปเข้าหางานที่สำนักงานใหญ่ขอโทษครับ เข้าไปที่สำนักงานจัดหางานนะครับ แถวแถว วงเวียนใหญ่นะครับ ตอนแรกก็ได้ทำเป็นข้าวสารกรอกหม้อ กรอกข้าวสารใส่ถุงนะครับ ถุงละ5กิโลถุงละ5กิโล ไปส่งบ้างอะไรบ้างนะครับ ต่อมาก็ได้ไปทำงานอยู่ โรงงานเล็กๆนะครับ ทำเหล็กดัด ทำประตูหน้าต่างอะไรพวกนี้นะครับ จนกระทั่ง วันหนึ่งก็ได้มาเรียนหนังสือ ศึกษาผู้ใหญ่ภาคค่ำที่วัดธาตุทองนะครับ จนจบม.6 นะครับ พอจบม.6 แล้วผมก็โชคดีที่ สมัยนั้น วุฒิม.6 นะครับมันสามารถไปเรียนต่อ ปวส.ได้นะครับแต่เป็นหลักสูตร2 ปีครึ่งนะครับก็คือเรียนปรับพื้นฐาน1เทอมนะครับแล้วก็เรียนวิชาเต็มของเขาอีก ตามปกติอีก2 ปีเป็น2 ปีครึ่ง นะครับ เมื่อจบปวส.แล้ว นะครับผมก็ไปใช้ เรียนต่อ นะครับใช้หลักสูตรต่อเนื่องนะครับไปเรียนต่อที่มสธ.นะครับหรือมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับเป็นหลักสูตรต่อเนื่อง2 ปีครึ่งนะครับ แต่ผมใช้เวลาเรียน3 ปี นะครับถึงจะจบ นะครับ ขณะที่เรียนอยู่นั้นเรียนด้วยทำงานด้วยนะครับ มันก็ยากนะครับ แต่ตอนนั้นเรียนได้เพราะว่าอายุยังน้อยนะครับอายุยังไม่มาก นะครับความขยันหมั่นเพียรความอดทนหรือความอยากที่มันมีอยู่ในใจแล้วนะครับ ทำให้เราไม่เหนื่อยนะครับ แม้ว่า คืนหนึ่งเราได้นอนเพียงนิดเดียวเท่านั้นเองในสมัยนั้นเราก็ยังไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าเรายังอยู่ในวัยเด็กอยู่นะครับ พอเรียนจบ ก็ได้ออกมาทำงาน นะครับได้ออกมาทำงานตามสายที่ เราเรียนมานั่นก็คือสายบัญชีนะครับ ตรงตามหลักสูตรตรงตาม วิชาเอกที่เราเรียนมาเลยนะครับ ผมเริ่มเรียนวิชาบัญชีผมเริ่มทำงานใน สาขาวิชาบัญชีนะครับหลัง คือก่อนหน้านั้นก็เรียนด้วยทำงานด้วยแต่เป็นการทำงานเรียนอย่างอื่นทำอย่างอื่นนะครับแต่พอเรียนจบแล้วก็ร้อนวิชาก็มาสมัครงาน ก็ได้งานตามที่ ตัวเองเรียนมานะครับ ก็ทำงานแบบนั้น คือจริงๆแล้วผมก็เรียน บัญชีตั้งแต่เรียนจบปวส.แล้วนะครับ ขณะที่เรียนปวส.ผมก็ไปเรียนต่อก็ใช้วิชาชีพ นั้นแหละเรียนมาเรื่อยๆทำด้วยเรียนด้วยนะครับทำงานด้วยเรียนด้วยนะครับ ก็เริ่มเรียนเริ่มทำงานบัญชีตั้งแต่ปี 2537 นะครับถ้าผมจำไม่ผิด จนถึงปัจจุบันนะครับลองคิดดูนะกี่ปีแล้ว37 47 57โอ้ ถ้าอยู่ถึงปีหน้าก็30ปีนะครับก็29ปีนับเป็น29ปีนะครับ พอมาถึงจุดหนึ่งก็ทำให้เราเกิดความคิด เปลี่ยนไป นะครับ เปลี่ยนไปก็คือว่า คือผมเป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้นะครับเมื่อปีพ.ศ. 2563 ก็เริ่มปลูกต้นไม้นะครับ ไว้ในแปลงนาของตัวเองนะครับ พอปลูกแล้วก็ รู้สึกว่าตัวเองนั้นมีความสุข นะครับรู้สึกว่าแค่ปลูกต้นไม้เอ๊ะทำไมเรามีความสุขจัง พอมีความสุขนะครับผมก็ปลูกอีก ปลูกเพิ่ม แต่การปลูกต้นไม้ของผมนั้นผม คิดไว้ล่วงหน้าแล้วคือคิดไว้ก่อนแล้วล่วงหน้าแล้วว่าที่ปลูกผมปลูกต้นไม้นั้นผมก็ ปลูกต้นไม้ในแนวของตะวันออกตะวันตก นะครับเป็น ดันคะนาให้ใหญ่ขึ้นปลูกตามแนวตะวันออกตะวันตกนะครับ ปลูกทั้ง กลางแปลงนาและก็ รอบข้างแปลงนานะครับ เพื่อหวังว่า วันหนึ่งผมกลับไปอยู่บ้านไปทำนานะครับ ต้นไม้ที่ผมปลูกนั้นเขาจะต้องสนับสนุน นาของผมนั่นก็คือ เขาสร้างปุ๋ยให้ผมโดยธรรมชาตินะครับ อันนี้คือการวางแผนไว้ นะครับแต่ ไม่มีใครรู้หรอกนะครับผมก็ไม่เคยบอกใครญาติพี่น้องผมก็ไม่เคยบอกใครว่าทำไมผมถึงปลูกต้นไม้แบบนั้นนะครับ มีแต่คนที่ทักท้วงเวลาผมไปปลูกต้นไม้เวลาผมไปขุดสระนะครับมีแต่คนทักท้วงว่า ทำทำไม ปลูกทำไม ขุดทำไม มันเปลือง มันเสียที่ในการทำนานะครับ แต่เรื่องนี้ผมก็ไม่เคยบอกว่า ผมปลูกทำไมผมทำแบบนั้นทำไมนะครับ เพราะผมไม่รู้ว่าพูดแล้วเขาจะเข้าใจไหมเพราะมันไม่เหมือนที่ ไม่ได้ทำเหมือนอย่างที่พวกเราทำนาอยู่ นะครับ ผมก็ค่อยๆรุกคืบไปทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับโดยหวังว่า สักวันหนึ่งนะครับ เมื่อหนี้สินเราบรรเทาเบาบางลง บวกกับอายุเราก็เริ่มมากขึ้นนะครับเราจะกลับไปอยู่ที่นั่นนะครับ แต่ก่อนที่จะกลับไปอยู่นั้น ก็มีเหตุให้ผมต้องตัดสินใจเร็วขึ้นคือตอนแรกผมกะว่า เกษียณค่อยไปก็คืออายุ60ค่อยไปนะครับ แต่พอ มีเหตุการณ์ หลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตนะครับ ทั้งเรื่องที่ดีทั้งเรื่องที่ไม่ดีนะครับทำให้ผมต้องคิด หลายตลบ นะครับ จนสุดท้ายมันได้คำตอบว่า มารู้ว่าการทำงานนั้น สำหรับผมนะครับอันนี้คือผมส่วนตัวผมเท่านั้นคือการทำงานของผมนั้น มันไม่ใช่ ความมั่นคง นะครับ มันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงมันไม่ใช่ความมั่นคงมันไม่ใช่ความ มั่งมีมั่งคั่งนะครับไม่ใช่ความยั่งยืนนะครับ หมายความว่า เราทำงาน ได้แต่เงิน ได้เงินเดือนตามที่เขาจะให้มานะครับในจำนวนหนึ่งนะครับตาม คุณวุฒิและวัยวุฒิที่เรามีอยู่นะครับ บอกได้ว่าทำงานเดือนหนึ่งก็เอาไว้ซื้อข้าวในเดือน2เท่านั้นเองนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ เงินที่ออกมา มันสะดุด เดือนถัดไปเงินที่เราจะซื้อข้าวกินมันก็จะสะดุดตามไปด้วยนะครับ จุดต่างๆเหล่านี้เองที่ ทำให้ผมมาฉุดคิดว่าเอ้ยอย่างนี้ มันไม่ใช่ทาง ไอการ ทำงานเนี่ยมันไม่ใช่ สิ่งที่จะมาการันตีเลยว่าจะทำให้ชีวิตของเรานั้นสะดวกสบาย เลย นะครับ เอ๊ะแล้วเรื่องอะไรล่ะ ที่มันเป็นเรื่องที่สะดวกสบายนะครับ คือที่จริงต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ ต้องแยกแยะให้ออกว่าในชีวิตของคนเรานั้น อะไรคือความจำเป็น นะครับ อะไรคือความต้องการ นะครับ สิ่งที่จำเป็นของเรานั้น นะครับ ก็คืออาหารนะครับอาหารเป็นหลักเลยนะครับ อาหารเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัยนะครับหลักๆเลยคืออันนี้นะครับ พอเจอเหตุการณ์เจอภาวะหลายๆอย่าง นะครับ เช่น ช่วงปี 54 54 55 ตอนนั้นเกิดภาวะน้ำท่วมนะครับ ก็ถูกปรับ กิจการก็ปรับลดเงินเดือนพนักงานนะครับลงนะครับ ทำให้เงินเดือนที่เราเคยมีในแต่ละเดือนนั้นมันถูกลดลงนะครับ แต่รายจ่ายของเรานั้นไม่ได้ลดลงตามด้วยนะครับเราก็เริ่มรู้สึกเดือดร้อน นะครับ แต่ตอนนั้นยังไม่ได้คิดนะครับ ผมยังไม่ได้คิด ผมเริ่มมาได้คิด ช่วง ภาวะโควิดนะครับที่ เพิ่งผ่านมาเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับเกิดขึ้นเมื่อปลายปี 63 แล้วก็ 64 65 นะครับระหว่างนี้ ตอนนั้นเองเงินเดือนผมก็ถูกปรับลดด้วยนะครับ บางคน ตกงาน นะครับผมก็เลยคิดว่าเฮ้ย นี่เราแค่ถูกปรับลดเงินเดือนเรายังรู้สึกเดือดร้อน นะครับ แล้วถ้าเขาตกงาน เขาจะเอาอะไรกิน แล้วถ้าเป็นเราล่ะเราจะทำยังไง นะครับ ด้วยเหตุนี้เองทำให้ผม ตัดสินใจเร็วขึ้นนะครับจากที่ตอนแรกกะว่า เกษียณแล้วค่อยกลับไป ทำนานะครับก็ เปลี่ยนใหม่ นะครับเปลี่ยนใหม่ คือจริงๆผมจะไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับแต่เหตุการณ์ มัน ไม่อำนวยให้ผมทำแบบนั้นนะครับผมก็ต้องเลื่อนมาจนถึง สิ้นปีนี้นะครับผมก็จะลาออกไปอยู่บ้านแล้วนะครับ ที่เล่ามาทั้งหมดนั้นนะครับ ผมจะบอกว่า ตามที่ผมได้พูดตั้งแต่ต้นว่าชีวิตของคนเรานั้นเกิดมาเพื่ออะไรนะครับ เกิดมาแล้ว นะครับชีวิตเราต้องดำรงอยู่ ก็ต้องมีอาหารนะครับก็คือการมาสร้างกรรมใหม่ที่ เราก็ไม่รู้ว่า ใครจะคิดได้นะครับใครคิดไม่ได้นะครับเราเกิดมาแล้วก็ต้องสร้างกรรมใหม่ขึ้นมานะครับเมื่อ เรารู้แบบนี้แล้วว่ากรรมมันมีสองอย่างก็คือกรรมดีกับกรรมไม่ดีนะครับ เราก็ควรจะสร้างแต่กรรมดีซะ นะครับเพื่อ ภพภูมิข้างหน้าเราจะได้ ไปในภพภูมิที่ ดีขึ้น นะครับ สิ่งที่ผมมุ่งเน้นนะครับก็คือการดำรงอยู่ ของชีวิต นะครับ ทุกชีวิตเกิดมาก็ต้องดิ้นรนนะครับ สัตว์ทั้งหลายที่ตื่นเช้าขึ้นมานะครับเขาไม่มีอาชีพเขามีแต่ หน้าที่คือการหาอาหารมากินนะครับแต่พวกเราเป็นคน มีอาชีพนะครับเราสร้างอาชีพได้ เราจะต่างจาก พวกเขาเหล่านั้นนะครับนั่นก็คือเราสามารถที่จะสร้างอาชีพได้ นะครับสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองได้นะครับ เพราะฉะนั้นเองนะครับพวกเราที่ อยู่ต่างจังหวัดเราได้เปรียบ คนที่ อยู่ในตัวเมืองมากเลยนะครับ ผมรู้ได้ช่วงที่เกิดภาวะ เศรษฐกิจ ช่วงของภาวะโควิดนะครับ คนต่างจังหวัดแม้ว่าตกงานแต่ก็ยังกลับไปอยู่บ้านหา อยู่หากินที่หมู่บ้านของเราได้นะครับแต่คนเมืองเขาอยู่ในเมืองถ้าไม่มีเงินเนี่ย อดตายได้ง่ายๆ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับคนเมืองเมื่อรู้แบบนี้แล้วก็ต้อง เก็บเงินให้เยอะๆนะครับ ต้องพยายามแบ่ง เงินที่เราหามาได้ในแต่ละเดือนเนี่ยจัดสรรให้มันลงตัว ว่าเราจะใช้เท่าไหร่จะเก็บเท่าไหร่นะครับ แต่ผมอายุขนาดนี้แล้วผมเก็บไม่ได้แล้วสิ่งที่ผมทำได้คือกลับไปอยู่บ้านและสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองซะ นะครับนั่นก็คือไปสร้าง อาหาร นะครับในที่นาของตัวเองที่เป็นมรดกตกทอดของบรรพบุรุษที่เราให้เรามานะครับ ทำให้ดีขึ้นซะ นะครับ ที่พูดมาทั้งหมดนี้นะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับ พี่น้องทุกคน นะครับได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ หากพูดแล้ว มันไปกระทบกระเทือนกับใครนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณโอกาสนี้นะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ